สวัสดีครับกิตติครับเมนูแนะนำบายกิตติครับวันนี้มาจากกรุงเทพแล้วก็มาถึงชุมพร เลยมากิโลจากชุมพร 40 โลเมื่อกี้มาจากชุมพร40 โล ซ้ายมือแล้วก็มาเจอร้านนี้เลยครับชื่อร้านอะไรน้องชื่อร้านอะไร ครัววัฒนาร้านใหญ่นะ โอเคครับนี่คือร้านครัววัฒนา คือจริงๆแล้วมันคือร้านข้าวแกงว่ะ แต่ว่ามันเหมือนร้านอาหารเลยนะเมื่อกี้อาขับรถมามองซ้ายมือมันใหญ่เนาะ เมนูแนะนำในร้านมีอะไรบ้าง อ๋อ หมูหนอเหรียงมีแกงไตปลาไหม อ๋อเกี่ยวกับใบเหลียง อ๋อนี่นะฮะ นี่คือลักษณะของร้านข้าวแกงคนใต้เนี่ยพิเศษเลยร้านข้าวแกงคนใต้นะทุกอย่างต้องใส่ขมิ้นไหม ใส่ขมิ้นนะ โอเคครับนี่คือร้านครัววัฒนา บอกเส้นทางนิดนึงถ้าลูกค้ามาจากกรุงเทพเลยขาล่องมาใต้เนี่ยอยู่ซ้ายมืออยู่ตัวอำเภอสวีไหม ติดถนนเพชรเกษม มองไม่ยากครับท่านผู้ชมอีกร้านหนึ่งวันนี้ที่เมนูแนะนำบายกิติ นำเพื่อนๆมาที่ร้านเอาไว้ว่าเดี๋ยวกิติจะลองชิมอาหารดูเดี๋ยวจะเป็นรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอก เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับไปที่โต๊ะอาหารเลยครับ โอ้โหที่ร้านเนี่ยท่านผู้ชมดูนะเนี่ยคนเยอะไม่เยอะดูนะดูคนเยอะไหมแล้วก็มีการโอ้โหร้านนี่สะอาดสะอ้านแน่นอนเลยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่ามีห้องน้ำด้านหลังนะฮะด้านหลัง นี่ นะร้านใหญ่แล้วก็อาหารนี่มีเมนูนี้เยอะ นี่มีไก่ต้มขมิ้นนะเอกลักษณ์เลยฮะนี่หมูชะมวงหมูต้มชะมวงนะแกงส้ม นี่ฮะ โอ้โหนี่คือเมนูในร้านเดี๋ยวเราเปิดดู
ไก่ผัดหวานค่ะ
ไก่อะไรนะ
ไก่ผัดหวาน
ไก่ผัดหวาน
โลคั่วกลิ้ง
พะโล้คั่วกลิ้งนี่เอกลักษณ์กันท่านผู้ชมดูนะ
เอาเลยคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่โต๊ะนะ
ค่ะ
มาแล้วครับนี่คืออะไรที่อาสั่งมาเมื่อกี้
มีหมูกับหนอเรียงค่ะแล้วก็ผัดบวบค่ะ
โอเคเมื่อกี้ ร้านครัววัฒนานอกจากอยู่ตรงเนี้ยที่ชวีแล้วมีอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ ก็จะมีขา สาขาจะอยู่ฝั่งทางขึ้นกรุงเทพค่ะจะอยู่ตรงพ้นโรงงานปางพึ่งไปประมาณ200 เมตร
อยู่ตรงนั้นคืออำเภออะไรตรงนั้น
อันนั้นจะเป็นอำเภอสวีเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าอยู่ฝั่งข้างกรุงเทพ
ฝั่งขา ใช่ค่ะขาขึ้นกรุงเทพค่ะ
จากร้านครัววัฒนาตรงเนี้ยชวีเนี่ยกี่กิโลได้
จากตรงนี้อะคะประมาณ10 กิโลได้
10 กิโลนะโอเคเดี๋ยวอาจจะปักพิกัดไว้ให้โอเคนะขอบคุณมากนะ
ใช่